กี่ยวข้าวเอาไว้
สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง YouTube ต่อตะดั้มซิ่งประสาทครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับ อยู่อำเภอประโคนชัยนะครับ มาดูครับหกสิบครับ หารถอุ้มไม่ได้ครับ การเกี่ยวครับ ถือว่าเกี่ยวไวเกี่ยวไวอยู่ไวอยู่นะครับ อากาศร้อนมากครับ มีน้ำแบบนี้เกี่ยวเกี่ยวสบายเลยครับ ข้าวไม่ค่อยล้มนะครับ ดูครับ การลงข้าวครับ พนักงานยกเยอะนะครับวันนี้ครับ
ใจนามาน่ะรถเจ้ากันบ้านน่ะ
รถกี่ตัวนะ
รถจากที่บ่
เด้ง เดี๋ยวเจ้านี้จำทอยเรามิน กับเจ้าคนเงินของเรานะครับเอามาขนข้าวนี่ครับ อืม ซูมไปดูใกล้ๆครับ เกี่ยวข้าวของตัวเองนะครับวันนี้อยู่อำเภอประโคนชัยครับ นายี่สิบไร่ครับ
แบ่งใส่ก่อนไปอย่าให้มันเยอะ
ลำบากครับรถกระสอบครับ มันไม่มีจริงๆครับถึงเกี่ยวครับ น้ำมันก็เยอะอยู่ครับน้ำฮะ จะนั่ง ดูกันยาวๆเลยครับ การเกี่ยวข้าวครับ ปีนี้คือว่าสวยอยู่ครับมีน้ำครับ มีน้ำแบบนี้สบายนะครับ ช่วงล่างจะเสียยากนะครับ ถ้าแห้งนี่ช่วงล่างไปเร็วมากครับ มีน้ำแบบนี้รถเกี่ยวชอบเลยครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชม หาดูยากครับหกสิบครับ นี่ครับคนยกครับ เออ ดูกันต่อครับยาวๆมันจะมืดๆหน่อยครับ มันย้อนแสงครับ คือว่าเกี่ยวเร็วนะครับคันนี้ครับ รถจะออกบ่
คุณเที่ยวอ่ะเอาคุณเอาไว้เที่ยวอ่ะ
ไม่พี่พี่อัพเขาจะออกบ่ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามช่อง YouTube ตอต๊ะดั้มซิ่งภาษาด้วยครับสวัสดีครับ